สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja ก็จะมาไปกินหมูย่างเกาหลีกันนะคะ ที่ประเทศเกาหลีเลย ก่อนไปเราก็มาตรวจ เอ ที เค เพื่อที่จะขอใบ คิว โค้ด จะได้ไม่ต้องกักตัวนะคะ อันนี้ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ไปแล้วนะ นี่ค่ะของทานบนเครื่องอร่อยมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวนะคะ แต่อร่อยจริงๆค่ะ นี่ จัดไป ไปถึง เราจะลงเครื่องแล้วเราก็จะไปกินเนื้อย่างเกาหลีเลยนะคะ โอเคค่ะ
ถึงแล้วถึงเกาหลีสนามบินอินชอน อันนี้เวลาไทย เวลาเกาหลีก็คงจะเป็น สี่ห้าตีห้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้เราจะพามากิน หมูย่างเกาหลีร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ เออ นี่ นะคะก็มากันหลายคนอยู่นะ ไม่ถ่ายให้เห็นคนนะคะ ถ่ายให้เห็นของ นี่น้ำจิ้มอันนี้รสเด็ดเลยนะคะอันนี้น้ำจิ้มปั่นมาเองนะคะ อันนี้ก็ของเขา นี่ก็มีไก่มีหมูนะคะ นะคะ เดี๋ยวนี้ทางร้านจะมาให้นะ อืม โอเคค่ะ โอ้โห